โอเคครับ สวัสดีครับวัดอีซูซุตัวจริง โอ้โหวันนี้ครับ บอกเลยว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องรีบจัดเตรียมรถให้ลูกค้าเลยเพราะว่าพรุ่งนี้ครับ FC ผมนะครับ จากเมืองย่าโมนะฮะ ให้เอารถไปส่งนะครับ และที่สำคัญตอนนี้นะครับไอ้รถนี่มันติดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ เขาแบบว่าอะไรนะ วันนี้ขอให้ผมขึ้นขับรถสไลด์เองเลยนะเนี่ย จริงๆเนี่ยผมกำลังขับขึ้นรถสไลด์นะ เดี๋ยวพี่คอยดูนะ เดี๋ยวคอยดูพร้อมๆกันนะ นี่ครับ ไปแล้วฮะ ไปแล้วครับ ฟังสัญญาณพี่เขาครับ เสียวนะครับ บอกเลยเสียวนะฮะ โอเค ก็สวัสดีนะครับพี่วรานะฮะโอ๊ยขออนุญาตนิดนึง ตอนนี้พี่เขาก็กำลังทำการ ล็อกล้อผมแล้วนี่ ตอนนี้ผมยังนั่งอยู่ใน รถอยู่นะครับ คันนี้ผมใส่เบาะหนังไป นี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมชัดๆกันนิดหนึ่งวันนี้ไม่ได้ใส่ไมค์นะครับ Cab Handle LDA ปกติ เจ้าเบาะเขาเนี่ยมันจะเป็นเบาะอะไรนะ เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ วันนี้เราจัดนี่ครับ เบาะดำด้ายแดงไปนะครับ เรียบร้อย อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเพื่อนเนี่ย สีขาวนี่ชัดเชียว LDA ก็จอกล้องครบนะครับนี่ ตอนนี้จัดขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ บนรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบอกลูกค้าไว้ก่อนนิดนึงนะ นี่นะครับ ตั้งค่าบลูทูธนะ ตรงนี้นะครับ นี่ FC จากโคราชนะครับ เพิ่มอุปกรณ์นะครับ ค้นหาอุปกรณ์ ใส่รถไว้เลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามืดเนี่ยจะออกไปแต่เช้านะครับ พอดีรถกลับมาพอดีนะครับ ก็เลยจัดเตรียมแล้วเดี๋ยวไปเติมน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับ เกียร์นะครับ อย่าลืมนะครับใส่หลังนี่ก็อย่าลืมใส่ชิปนะครับ อย่าลืมนะครับ รุ่นนี้มี6เกียร์ เดี๋ยวมันจะมีบอกตำแหน่งเกียร์อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่พวงมาลัยมาครบนะครับบลูทูธเสร็จปุ๊บก็สามารถเปิดเสียง เบาเสียงนะครับ รับโทรศัพท์อะไรได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ออปชัน LDA กระจกไฟฟ้าแล้วปรับเลนจากด้านในนะครับ นี่ตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เจ้าตัวนี้ ปรับระดับสูงต่ำไฟนะครับ ออปชันของตัว LDA เนี่ยมี ABS แล้วก็ Airbag เรียบร้อยแล้วนะครับEBDBA นะครับมี ครบเลยนะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวบอกถึงตัวล็อกเทคนิดนึงนะครับเวลาใช้นะครับอันนี้เราติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าไปนะครับนี่เลยดึงแป้นตัวนี้นะครับนี่ ดึงขึ้นมา นี่ครับ ให้เสมอกับรูตรงนี้เลยนะครับแล้วมันจะเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ไม่ลงขออนุญาตนะครับไม่สุภาพนิดนึงนะเนี่ยเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ไม่ลงทำให้เขาขโมยรถเราได้ยากขึ้นนะครับอันนี้เราก็เป็นติดตั้งอุปกรณ์แถมให้ฟรีนะครับนี่ ลูกค้ามาไกลเราก็ต้องจัดให้ครับ FC จากย่าโมนะครับ นี่กุญแจรถ ใครที่ไปใส่ปลอกนะครับมักจะดึงกุญแจไม่ออกนะครับต้องตัดปลอกทิ้งนะ โอเคประมาณ นี้นะเดี๋ยวมาดู คร่าวๆกันนิดนึง Open Cab นะครับ Open Cab <laughs> ยังไม่ได้ถ่ายรูปรถให้เขาดูเลยเนี่ยเจ้าของแล้วรถมาพอดีรีบใส่ก่อนเลยนะครับ เป็นเจ้าตัวแคปเปิดได้นะครับ ดาวนะ20,000เดิมๆแบบนี้นะครับแคปเปิดได้ดาว 20,000 เองนะครับใครอยากได้ก็โทรทักไลน์ inbox มาเลยเอาไว้ใช้งานนะครับนี่ ไฟหน้า LED นะครับปรับสูงต่ำได้4ระดับไฟ daylight มาครบไฟตัดหมอกมาครบตัวใหม่แล้ว Minor Change มากระจังหน้าเป็นแบบเขี้ยวสั้นนะครับนี่มี Kevlar ด้วยนะขนาดเป็นตัว cab นะยังใส่ Kevlar มาด้วยเลยเห็นว่า โคตรคุ้มอ่ะ728,000นะครับรุ่นนี้ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวพี่เชิญเลย เดี๋ยวเราไปรีวิวกันฝั่งนู้นแล้วกันพอดีพี่เขาจะล็อกล้อต่อ นี่จับขึ้นรถสไลด์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ FC จากเมืองย่าโมนะครับทักทาย FC กันก่อนนิดนึง พี่อภิวัตรครับคุณหงเหนือมังกร พี่ชัดชัยนะครับ พี่วรานี่ทักกันไปแล้วพี่สุนทรพี่บิ๊กครับเฮงๆรวยๆครับผมขอบคุณครับ โอ้ถ้าได้รถสัก40คัน50คันก็ดีเนาะ <laughs> ลูกค้ายังไม่ได้รถอีกประมาณ20กว่าคันนะครับโอ้โหต้องประทานอภัยด้วยนะครับจัดส่งไม่ทันกันทีเดียวเลยนะครับกระบะ liner กันทรงกันศาสตร์ติดให้เรียบร้อยนะครับนี่ล็อกล้อเรียบร้อยแล้วเตรียมส่งนะครับ พอดีรถกลับมา ไวผมบอกเลยว่าสายอีสานนะครับตอนนี้ใครจะให้ไปส่งนะครับ โอ้โห ต้องแบบเผื่อเวลานิดนึงอ่ะบอกเลยว่ารถติดแน่นอนนะครับตอนนี้คนขับรถส่งนะจะไม่ไหวแล้วนะ บอกว่าเนี่ยต้องรีบกลับมานอนเลยนะต้องรีบกลับมานอน เบาะคมบอกแคปใส่ให้เรียบร้อยนะครับนี่ เรียบหรูเรียบหรูดูดีนะ ใครอยากจะแต่งแบบไหนก็บอกผมได้นะครับจะใส่แม็กหรือจะเอาเดิมๆแบบนี้ก็ได้นะครับโอเค ผมใส่พรบอะไรให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ยขออนุญาตนิดนึงนะขอทวนกันเมื่อกี้รีบเดินนะฮะ รีบไปหยิบเลย นี่เราก็จะจัดพวกกระเป๋านะครับเสื้อเล็กแวร์นี่นะครับ ให้ลูกค้านะครับนี่อีซูซุตัวจริงนะครับ สมุด เล่มคุ้มป้ายแดงนะครับนี่ประกันภัย คุ้มภัยโตเกียวมารีนคุ้มครองให้เรียบร้อยพี่สาวิตรีประทายนะครับ โอเค จบนะครับ อุปกรณ์ครบ ขออนุญาตนะครับ ใส่ไว้ข้างหลังเบาะให้เรียบร้อย โอเค แจ้งประกันให้เรียบร้อยคุ้มครองแล้วนะครับประกันภัยชั้นหนึ่ง นะครับรถชนรถหายรถไฟไหม้จ่ายให้หมดนะครับฟรีนะครับ สุดยอดไหม เตรียมขึ้นรถสไลด์แล้วบรรยากาศสดๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ จะเอารถเนี่ยไปเขาเรียกอะไรนะ เติมน้ำมันนะเติมน้ำมัน นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้ามืดครับ เดินทาง โอเค ผมเองก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับรถเลยนะ เดี๋ยวถ่ายเก็บไว้ให้พี่เขานิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ขออนุญาตนะ นี่ เป็นไงครับภาพจากมือถือผมใช้ได้ไหม คมชัดนะ แคป Highlander LDA นะออปชั่นดีๆเหมาะไว้ใช้งานนะครับ ใครจะหาไว้บรรทุกคงทุกของนะครับ 20,000 เองนะครับดาวโคตรถูกเลย นี่เป็นไงครับบรรยากาศผ่านกล้องจะถ่ายเก็บไว้ให้พี่เขา นะครับ พี่ชอบยอดนินสวัสดีครับพี่อ้อแอสวัสดีครับ เตรียมรถกันเนิ่นๆครับพรุ่งนี้เช้าจะได้ไปแต่เช้านะครับ ก็เอาให้ดูบรรยากาศสดๆเลยนะครับ พี่เฉลิมพลมีเพียรบอกว่า FC ครับคุณวัดคุณสุเมธครับ เวลามาส่งพี่วัดไปด้วยไหมถ้าเกิดผมไม่ได้ติดลูกค้านะครับผมไปด้วย แต่วันพรุ่งนี้ผมติดส่งมอบลูกค้าที่โชว์รูมด้วยอีกคันหนึ่งผมไม่ได้ไปนะครับ ผมไม่ได้ไป พี่สิริวรรณาสวัสดีค่ะ คุณหน่องด้วยครับสวัสดีครับ ไล่อ่าน หลุดเฟรมแล้วหลุดเฟรมแล้วมัวแต่อ่าน นี่แล้วผมก็ถ่ายรูปเก็บไว้ให้พี่เขาด้วยนะครับนี่ ภาพสวยๆเราก็จะเก็บส่งให้ลูกค้านะครับ โอเคไหม ส่งครับส่งรถอีกแล้ว <laughs> พรุ่งนี้ผมไม่ได้ไปด้วยนะวิสาวิตีครับ เพราะพรุ่งนี้ผมติดปล่อยรถที่โชว์รูมอีกหนึ่งคันแล้วก็ลูกค้าเนี่ยออกรถเป็นคันแรกนะครับ เลยอาจจะต้องอธิบายวิธีการใช้รถกับพี่เขาเยอะนิดนึงนะครับ หล่อนะเอาไปใช้งานเนี่ยผมบอกเลยว่า ใครหาอยู่นะครับแนะนำเลยแคปยกสูงใช้งานดี บันไดข้างอะไรมีมาพร้อมนะครับเจ้าตัวนี้ กระจังหน้าก็หล่อนะครับไฟเลี้ยวกระจกด้านข้างเนี่ย ติดมาให้เรียบร้อยจากโชว์รูมนี่เห็นไหมฮะ ล้อ16ไซส์16นะครับใหญ่ๆนะครับเดิมๆจากโรงงานเลย255 50ผมลืมสเปคว่ะ255 65 17 <laughs> ไม่ได้ ขายล้อเดิมนาน แล้วก็กันชนท้าย built-in มาให้เรียบร้อยนะครับชอบนะสำหรับคนที่ใช้งานเนี่ยเขาชอบหารุ่นนี้อยู่นะครับ อ่ะวันนี้มีโอกาสได้มาตัวมาดูกันตอนยกนะครับนี่ ตัวล็อกยางอะไหล่นะครับที่เราใส่ให้ลูกค้านี่นะครับไม่ต้องกลัวหายนะครับคือใครขโมยเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็ช้าลงนะครับเราใส่เพิ่มไปให้นะครับ หลายไลฟ์แล้วเราไม่เคยมุดปลาไปดูนะครับวันนี้ก็พามาดูครบจบเลยนะครับ นี่ บรรยากาศสดๆหน้าโชว์รูมนะครับ โอเคนะเรียบร้อยนะ โอเคเดี๋ยวเราก็ส่งรถไปเติมน้ำมันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดหน้านะครับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเอามาให้ดูอีกหนึ่งคันนะครับเป็นคันท้ายของปีนะครับวันพรุ่งนี้วันที่28ใช่ไหมเดี๋ยวเรามีส่ง29อีกคันหนึ่งโอเคนะ ฝากไว้ด้วยครับ 20,000 นะครับ 20,000 20,000 ใครสนใจก็โทรทักไลน์ inbox มาเลยวัดอีซูซุตัวจริงจัดให้นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตจบการไลฟ์สดสั้นๆใครเดินทางกลับบ้านปีใหม่เดินทางปลอดภัย อย่าลืมเช็คลมยางด้วยนะบรรทุกของก็อย่าลืมเติมเพิ่มนะครับมาตรฐาน35แต่ถ้าบรรทุกของเพิ่มเข้าไปหนักหน้าลอยหน้าแอ่นก็อย่าลืมเติมเพิ่มเข้าไปนะครับ เช็คลมยางนะครับเช็คน้ำมันนะครับหม้อน้ำนะครับดูให้เรียบร้อยเดินทางไกลๆจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับไม่รถเสียกลางทางไม่เสียเวลาทั้งเราแล้วก็เพื่อนร่วมทางด้วยโอเคนะใครสนใจโทรทักไลน์ inbox มาเลยดาวน์เริ่มต้น 5% อยู่ที่ไหนก็รถกับเราได้อย่าติดแบ็คลิสต์อย่างเดียวโอเคนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันครับวัดอีซูซุตัวจริงครับบ๊ายบาย